มาปะกั๋นคลิปนี้ก็ขอสุมาอภัยใน ณ ที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้ทำหื้อใผหลายคนน้ำลายปุ๊ มา วันนี้เฮาจะมาต๋ำบ่าตื๋นกั๋นครับ ต๋ำบ่าตื๋น ต๋ำบ่าต้องบ้านเฮานะ แรกเฮาก็เอาบ่าตื๋นมาปอกก่อนนะครับ เฮาปอกเอาเปลือกมันออกดีๆ แล้วก็เอามาสับนะครับ สับหื้อมันเล็กๆ แหลวๆ ก็สับประมาณเนี้ยครับ นี่ผ่อตี้เยียะนี่เต๊อะ แล้วก็เฮาสับแล้ว แล้วเฮาก็บีบๆ หื้อนุ่มๆ หน่อย อันนี้เครื่องครับ ก็มีพริกแดงจินดา หอมขาว เกลือ ผงชูรส กะปิครับ แล้วก็จะมีน้ำต๋าลปี๊บ น้ำต๋าลทราย เครื่องมันก็จะนักหน่อยนะครับ จะออกหวานหน่อยครับ แล้วต๋ำบ่าตื๋นเฮาก็ได้จะใส่น้ำปู๋ตวยนะครับ เฮาต๋ำเครื่องอันนี้หื้อมันแหลวก่อนครับ นี่ครับ ซิกเนเจอร์ของเฮาคือน้ำปู๋ครับ เมื่อใส่น้ำปู๋แล้วเฮาก็ใส่บ่าต้องบ่าตื๋นตี้เฮากะเฮาเก็บไว้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ครกเขาซ้ำนะครับ ไปซ้ำแฮงได้สดใส่แก่นต๋านี่ครับ ซ้ำหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ จากนี้ไปก็นี่ ใส่บ่าขนัดครับ แล้วก็ผมมีกุ้งก็จะใส่กุ้งลงไปตวยนะครับ ใผบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เน่อกุ้งนี่นะ จากนั้นเฮาเอาแก่นครกเฮามาซ้ำแหมกำครับ นี่ครับ เข้ากั๋นดีแล้วครับ อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยครับ ผักจีฝรั่ง ผักเปาเปอร์เฮาเนี่ยครับ เฮาก็ใส่ลงไป กั๋นนี่ก็ก๋นครับ นี่ครับ เรียบร้อยละ ต๋ำบ่าตื๋นเฮาก็มีรสชาติเผ็ด กลมกล่อม ส้ม ใผหันคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็กดไลก์ ถูกใจ๋ เม้น แชร์ กดติดต๋ามกั๋นไว้ตวยนะครับ เพื่อจะเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นทำคลิปต่อไปครับผม ลองเยียะผ่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ต๋ำบ่าตื๋นสูตรนี้เหมาะขนาดครับ คือ อ่ะ น้ำลายปุ๊